บนโซเชียลมีการแชร์ สิบ วิธีกำจัดแมลงเม่า ตัดวงจรก่อนกลายเป็นปลวกกินบ้าน ตั้งแต่กับดักถุงร้อนไปจนถึงใช้น้ำยาล้างจานฉีด หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชากีฏวิทยา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ สิบ วิธีกำจัดแมลงเม่าที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
มีบางวิธีที่ใช้ได้ แล้วก็บางวิธีไม่ควรจะแชร์
หนึ่ง กับดักถุงร้อน
คือมันก็เป็นการตกลงแบบสุ่มนะคะ ก็คือเนื่องจากมันมาที่หลอดไฟเยอะๆ มันอาจจะหลงเข้าไปในถุง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นว่าไอ้หลอดไฟที่ไปติดมีความร้อน ดังนั้นประเด็นคือกลัวไฟไหม้ มันก็จับได้แต่ว่าไม่ควรทำเนี่ย เพราะว่าผลพวงที่ตามมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าที่เราคิดก็ได้
สอง กระดาษหนังสือพิมพ์ทาน้ำมันพืช
ตัวน้ำมันพืชเนี่ยมันมีความหนืดและความเหนียวค่ะ ง่ายๆเลยก็คือเวลามันบินมาแล้วก็ตัวมันก็จะติดอยู่ที่กระดาษที่ทาน้ำมัน ตัวนี้ก็สามารถดักจับแมลงเม่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเต็มหน้ากระดาษแล้วเนี่ยเวลาตัวใหม่มามันไม่แตะละ มันก็จะไม่สามารถดักจับได้ นั่นก็จะเป็นแค่ศักยภาพของพื้นที่ผิวเท่าไหร่คือจับได้เท่านั้น
สาม กับดักน้ำมันพืช
มันจะเป็นลักษณะของการมาเล่นไฟและมันหล่นลงไปที่ตัวกับดักนะคะ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของมันคือถึงเวลาหนึ่งแล้วมันก็จะ drop ลงพื้น แต่พอดีว่าตรงข้างล่างเรามีภาชนะที่ใส่น้ำมันไว้อยู่ มันก็จะตกลงไปในน้ำมันก็ทำให้มันจมน้ำมันตายได้
สี่ กะละมังใส่น้ำ
แค่เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นน้ำนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เพราะว่าเวลามันตกลงไปในน้ำพวกนี้มันว่ายน้ำไม่ได้อยู่แล้ว มันก็จะจมน้ำตาย ทั้งนี้ทั้งนั้นขนาดหน้าตัดของกะละมังก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่ามันจะสามารถหล่นแล้วก็ครอบคลุมได้มากแค่ไหน เพราะว่ากะละมังยิ่งใหญ่พื้นที่น้ำก็เยอะ
ห้า ลังกระดาษ
ลังกระดาษเนี่ยคือคือหนึ่งคืออยู่ใต้หลอดไฟและพฤติกรรมถึงเวลาหนึ่งมันจะทิ้งตัวลงก็เข้าไปในกล่องได้ อย่างที่สองก็คือแมลงเม่าเนี่ยเวลามัน drop มันจับคู่ได้ ดังนั้นพื้นที่ที่มันจะไปสร้างรังมันจะเป็นพื้นที่ที่ชื้น ดังนั้นโอกาสที่มันจะจับคู่กันและเข้าไปอยู่ในกล่องมันก็มีค่อนข้างสูงเช่นกัน แต่ในกรณีของกล่องเมื่อคุณจับมันได้คุณต้องเอาไปทำลายนะคะ ถ้าคุณจับเขาได้แล้วก็เอาไปแค่วางที่อื่นเขายังไม่ตายนะคะ
หก ใช้น้ำมันสกัดจากเปลือกส้ม
ไอ้นี่ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันได้ผลน้อยมาก คือถ้าคุณฉีดโดนตัวมันตรงๆอ่ะ โอกาสที่สารจะไปติดที่ตัวมันและมันหล่นลงมามันก็สูง อาจจะตายได้หรือไม่ตายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้น แต่ทั้งเนี้ยคุณสมบัติพวกนี้ไม่ใช่คุณสมบัติที่สัมผัสตาย ดังนั้นอาจจะเป็นแค่หล่นลงมาแล้วเขาไม่ตายเขาก็สลัดปีกแล้วก็เดินไปที่อื่นได้ ซึ่งวิธีการนี้ต้องพึงระวังอีกอย่างก็คือเวลาสัมผัสหลอดไฟมันอาจจะทำให้ไฟมันช็อต
เจ็ด เปลี่ยนเป็นไฟสีส้ม
สำหรับแมลงเม่าเองไฟสีส้มกับหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ไม่มีความต่างเลยค่ะ สามารถดึงดูดได้ทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าโดยแสงไฟคือด้วยความที่มันชอบอยู่แล้วในความมืดต่อให้คุณจะเป็นไฟสีอะไรก็ช่าง ถ้ามันมืดแล้วมีไฟนิดนึงมันก็มาค่ะ
แปด ใช้ไฟล่อแมลง
อันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเข้าบ้านแล้วเนี่ย เนื่องจากพฤติกรรมมันคือมัน drop ลงพื้นแล้วมันสลัดปีก มันก็จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยสกปรกไปด้วยปีกของมัน และที่แน่ๆก็คือตัวแมลงเม่าก็อยู่อยู่ในบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ควรทำถ้าจะเปิดไฟเนี่ยต้องเปิดไฟนอกบ้านก่ ก่อนที่จะเปิดไฟในบ้านในช่วงหัวค่ำที่มันเริ่มมา
เก้า ใช้น้ำมันสะระแหน่
เราไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันได้ผลน้อย สองอาจจะเกิดอันตรายอันเนื่องมาจากฉีดไปที่หลอดไฟอาจจะทำให้ไฟฟ้ามันช็อตก็ได้
และ สิบ ใช้น้ำยาล้างจานฉีด
น้ำยาล้างจานเนี่ยมันทำให้สามารถที่จะจับกับไขมันที่อยู่บนปีกได้ แต่มันก็แค่ทำให้หนัก พอมันหนักปุ๊บมันก็หล่น แต่ทั้งนี้เราว่าตัวนี้ไม่น่าจะใช้ได้ผล แต่เช่นเดียวกันคือด้วยความที่มันมีน้ำเป็นองค์ประกอบเนี่ยการฉีดอาจจะโดนหลอดไฟอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้น อาจจะทำให้ไฟช็อตได้ ซึ่งก็ไม่ควรจะทำ
แต่สรุปแล้ว สิบ วิธีกำจัดแมลงเม่าที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ก็มีบางวิธีที่ใช้ได้แล้วก็ควรแชร์ บางวิธีที่มันเป็นอันตราย หรือบางวิธีที่ใช้ไม่ได้เลยก็ไม่ควรที่จะแชร์ค่ะ เพราะว่าบางครั้งการแชร์ไปเนี่ยมันก็ถ้าคนทำตามเนี่ยเขาทำตามโดยวิธีที่มันค่อนข้างอันตรายหน่อยเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลเสียตามมา ซึ่งไม่ควรจะแชร์ วิธีที่ควรแชร์เนี่ยควรเป็นวิธีที่ง่ายและก็ปลอดภัยที่สุดดีกว่าค่ะ
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนการรู้เท่าทันสื่อของประชาชนทุกกลุ่ม เพื่อร่วมกันขจัดสื่อร้ายขยายสื่อดี ร่วมสร้างระบบนิเวศสื่อที่ดีให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างยั่งยืนครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม